ก๋วยเตี๋ยวไก่ครับทุกคน เห็นเนื้อปะ โห ร้อนมาก ดูพริกพริกล้านเม็ดวันนี้ โอ้ยร้อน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  ดูพริกดิทุกคน โอ้โหดู เนี่ยผงพริกอยู่เนี่ยเต็มเลยเนี่ย มะระจ้า ดูทุกคนดู น่าจะอร่อยนะ ว่าแต่ทุกคนนี้กินข้าวกับอะไรคอมเมนต์บอกด้วยแล้วกันว่ากินข้าวกับอะไร โอเคทุกคน Are you ready? อร่อยมาก จำไว้ TAYJOBJAB ราชาก๋วยเตี๋ยวไก่